เอาความดีแลกกับชีวิตเมีย ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผม ยางไม้ ขอนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่ท่านฟังครับ ผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า เอาความดีแลกกับชีวิตเมีย เรื่องราวโดยสรุปมีอยู่ว่า มีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องของเทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ที่เคร่งครัดยึดมั่นในวินัยตำรวจ มีความจริงจังกับชีวิตอย่างยิ่ง ได้มีโอกาสสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของเทพเทวดานำมาซึ่งความศรัทธาความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผันชีวิตสู่นักปฏิบัติธรรมและเป็นจิตอาสาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวโดยย่อมีอยู่ว่า นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักษ์ เป็นข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร มีภรรยาชื่อนางพิรดาชัยรักษ์ รับราชการครู ทำงานในพื้นที่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ทั้งสองท่าน มีลูกชายหญิงสองคน ที่ยังเล็กอยู่ ต้นเหตุของเรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2539 ท่านทั้งสองสามีภรรยาและเพื่อนๆได้เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศสปป.ลาว โดยไปข้ามฝั่งที่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะข้ามฝั่งได้ไปกราบสรีระของหลวงปู่คำคณิงที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ และหลังกลับจากประเทศสปป.ลาวแล้ว ปรากฏว่าคุณครูพิรดาชัยรักเกิดเจ็บป่วย คือได้แต่นอนแน่นิ่งและพูดไม่ได้ จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ปรากฏว่านายแพทย์ผู้ให้การรักษาไม่สามารถวินิจฉัยหาสาเหตุของการเจ็บป่วยได้ อาการเจ็บป่วยของคุณครูพิรดาชัยรักมีแนวโน้มทรุดลงเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2539 นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักผู้เป็นสามี จึงได้นำภรรยาส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี และที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นายแพทย์ผู้รักษาก็ไม่สามารถวินิจฉัยหาสาเหตุของโรคได้เช่นเดิม ในแต่ละวันจะมีเพื่อนครู คนรู้จักญาติพี่น้องไปเยี่ยมไข้อยู่เสมอและส่วนใหญ่ต่างก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณครูพิรดาคงจะไม่รอด จนกระทั่งถึงวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2539 อาการป่วยของคุณครูพิรดาชัยรักยิ่งทรุดหนักมากขึ้น ลูกสาวต้องใช้น้ำเย็น คอยหยอดปาก ป้องกันคอแห้งอยู่ตลอด นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักผู้เป็นสามีได้แต่นั่งเหม่อมองไปทางห้องฉุกเฉินด้วยสายตาที่ไร้จุดหมาย ในขณะที่นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักกำลังนั่งเหม่ออยู่นั้น ก็ได้มีหญิงวัยกลางคนไม่ทราบว่ามาจากไหน ได้มาสะกิดที่หัวไหล่ด้านหลัง แล้วถามว่า ไอ้หนู เชื่อเรื่องเทวดา เรื่องเข้าทรงไหม นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้ตอบทันทีว่า เชื่อครับ ทั้งที่ในความจริงนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้มาก่อน หญิงคนนั้นได้พูดต่อว่าถ้าอย่างนั้นให้ลองไปหาคนทรงดูนะเผื่อจะช่วยเมียได้ ขณะที่นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักกำลังจะหันกลับไปถามว่าคนประทับทรงมีอยู่ที่ไหน ก็ไม่เห็นหญิงคนดังกล่าวแล้ว ถึงแม้จะแปลกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ ด้วยใจกำลังกังวลอยู่กับภรรยาที่ป่วยหนักอยู่ในห้อง ICU จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายโมงเศษจึงได้ถามเพื่อนที่เป็นนางพยาบาลว่า พอจะรู้จักคนทรงไหม ว่ามีอยู่ที่ไหน ได้รับคำตอบว่า มีอยู่ที่ฝั่งวาริน หมายถึงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำมูล ระยะทางประมาณ 8-10 กิโลเมตร นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงเอ่ยปากฝากภรรยาไว้กับนางพยาบาลที่เป็นเพื่อนกัน และนางพยาบาลได้รับปากพร้อมกับกล่าวว่า ไปเถอะพี่ ไม่ต้องห่วง ถือว่าทำเพื่อพี่หมีเป็นครั้งสุดท้าย พี่หมีในที่นี้คือชื่อเล่นของคุณครูพิรดาชัยรัก ท่านผู้ฟังที่เคารพแม้แต่พยาบาลวิชาชีพผู้มีประสบการณ์ยังมีความเห็นว่า คุณครูพิรดาชัยรักไม่น่าจะรอด จากนั้นนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้เดินทางไปยังบ้านของคนประทับทรงที่ฝั่งวารินชำราบ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าค่ายทหารของจังหวัดอุบลราชธานี คือค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เมื่อไปถึงได้พบกับลูกสาวของคนทรง ได้รับการบอกเล่าว่าคุณแม่หรือคนทรงไปรักษาศีลอยู่ที่วัดเป็นเดือนแล้ว จึงได้ตามไปที่วัดและได้พบกับหญิงที่จะเป็นคนทรงที่หน้าวัดและที่น่าประหลาดก็คือ ปรากฏว่าเป็นหญิงคนเดียวกันกับที่ไปแนะนำให้ไปหาคนทรงที่โรงพยาบาลเมื่อเช้า หญิงคนนั้นได้บอกว่า ยายมารอนานแล้ว และได้พาไปที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านแล้วหญิงคนนั้นได้เข้าห้องพระเตรียมทำพิธี และก่อนที่จะเข้าทรงได้บอกว่า ดวงวิญญาณที่จะเข้าประทับทรงชื่อว่า ขุนดาบ มีอะไรก็ให้คุยกับพ่อขุนดาบนะ ผมผู้เล่าขออธิบายเพิ่มเติมว่า ลักษณะของการเข้าทรงจะมีสองแบบ หลักๆ คือแบบประทับร่างแบบนี้จะเป็นการที่ดวงจิตวิญญาณที่จะมาสื่อสาร เข้าสวมร่างคนทรงโดยตรง ซึ่งเป็นการเข้าทรงโดยทั่วๆไป กับอีกแบบคือ การผ่านร่างแบบนี้จะเป็นการใช้ฤทธิ์อาศัยปากของร่างในการสื่อสาร โดยวิญญาณไม่ต้องเข้าไปสวมร่าง ส่วนใหญ่จะเป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูง เรียกอีกอย่างว่าการอวตารมาสื่อสาร สำหรับกรณีของพ่อขุนดาบผู้เล่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบใด เมื่อมีการประทับทรงแล้วจะเป็นการพูดจาโต้ตอบระหว่างเทวดาเบื้องบนกับนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักษ์ โดยผ่านพ่อขุนดาบในร่างทรงของคุณยาย สรุปผลได้ว่า เทวดาเบื้องบนในอดีตท่านเคยเป็นกษัตริย์หรือเจ้าเมืองแห่งหนึ่งในเขตประเทศสปป.ลาวในปัจจุบัน และเคยเป็นพ่อของคุณครูพิรดาในชาตินั้นด้วย ท่านได้ตามมาหาลูกสาวคือคุณครูพิรดาในชาตินี้มานาน เมื่อพบแล้วจึงได้พากลับไปยังวิมานชั้นบน และกักขังไว้ไม่ยอมให้กลับลงมายังโลกมนุษย์ นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงต่อรองว่า ขอให้ปลดปล่อยวิญญาณของคุณครูพิรดาลงมา แล้วเอาวิญญาณของตนเองไปแทนจะได้หรือไม่ เทวดาเบื้องบนท่านก็ไม่ยินยอมนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงเริ่มตัดพ้อว่า ถ้าเช่นนั้นการทำความดีของคนจะมีประโยชน์อะไร เพราะที่ผ่านมาตนนั้นมุ่งมั่นทำแต่ความดีมาทั้งชีวิต แต่ความดีไม่อาจช่วยได้ เช่นนี้แล้วจะทำความดีไปเพื่อสิ่งใดกัน เทวดาเบื้องบนก็ยังยืนกรานไม่ยอมปล่อยวิญญาณของคุณครูพิรดาลงมา นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงเอ่ยถึงหลวงปู่คำคณิงว่า ไหนหลวงปู่คำคณิงเคยบอกว่าเมื่อทำดีย่อมได้ดี แต่ผมซึ่งในที่นี้หมายถึงนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรัก ทำไมถึงไม่ได้ดี ทำไมท่านถึงช่วยผมไม่ได้มีหนำซ้ำยังทำเหมือนกับว่าผมถูกลงโทษอีกต่างหาก ด้วยในใจของนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักคิดว่าหลวงปู่คำคณิงมีส่วนในเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะก่อนข้ามฝั่งไปสปป.ลาว ได้ไปกราบสรีระของหลวงปู่คำคณิงอาจมีใครเผลอไปลบหลู่ท่านก็ได้ พอถึงตอนนี้ก็มีเสียงจากพ่อขุนดาบว่า ปู่คำคณิงท่านเป็นคนดีนะ และต่อจากนั้นดูเหมือนว่าท่านหลวงปู่คำคณิงจะขึ้นไปต่อรองร้องขอชีวิต หรือให้ปล่อยดวงวิญญาณของคุณครูพิรดาด้วยตนเอง และเทวดาเบื้องบนก็ยินยอม นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงได้ถามต่อไปว่า จะให้ลงมาอยู่ได้กี่ปี ก็ได้รับคำตอบว่า ปีเดียวหรืออีก1 ปี คุณครูพิรดาก็จะต้องตาย นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงแย้งไปว่าจะเอามาทำไมแค่ปีเดียวจะมีประโยชน์อะไร เทวดาเบื้องบนจึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้มีชีวิตอยู่จนถึงอายุ 99 ปี แต่ต้องไปแต่งขัน 5 ขัน 8 และแต่งกระทงบายศรี 9 ชั้นภายในวันนี้ และต้องทำให้ได้ด้วยนะ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าผิดสัจจะ และย้ำว่าต้องมีสัจจะนะ ในขณะที่ต่อรองนั้นเป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นของวันที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2539 นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักรับปากและถามเทวดาเบื้องบนอีกว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านจะคืนชีวิตคืนวิญญาณให้ ก็ได้รับคำตอบว่า ถ้าคนไข้คือคุณครูพิรดาชัยรัก ลืมตามาพูดด้วยก็แปลว่าได้ให้วิญญาณกลับลงมาแล้ว พร้อมได้กำชับอีกว่า แต่ต้องทำตามสัจจะคือต้องแต่งขัน 5 ขัน 8 และแต่งกระทงบายศรี 9 ชั้นในวันนี้ นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้ถามต่ออีกว่าจะทำที่นี่หรือที่โรงพยาบาลได้หรือไม่ ก็ได้รับคำตอบจากเบื้องบนว่าต้องไปทำที่บ้านคือที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ จบลงตรงที่นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้ต่อรองกับเทพเบื้องบนว่า จะทำพิธีที่อุบลราชธานีได้หรือไม่ ก็ปรากฏว่าไม่ได้ ต้องไปทำที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเท่านั้น ระยะทางจากเมืองอุบลราชธานีไปถึงอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนั้น มีระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตร ซึ่งนับว่าไกลพอสมควรนะครับ หลังจากที่ยุติการทรงแล้วนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้กลับไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ พอไปถึงก็พบว่าคุณครูพิรดาได้ลืมตามาพูดว่า ให้พาเพื่อนๆที่มาเยี่ยมไข้ไปกินข้าวที่บ้านน้องสาวนะ ท่านนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงเกิดความมั่นใจว่าคุณครูพิรดาต้องรอดตายแน่ ซึ่งตรงกันข้ามกับญาติของคุณครูพิรดาเอง ที่เตรียมการนำรถยนต์มาหลายคันเพื่อรับศพกลับบ้านสถานเดียว นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้เอ่ยปากฝากภรรยาไว้กับนางพยาบาลและญาติ จากนั้นก็ขับรถยนต์กลับบ้านที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร กว่าจะถึงก็ตกประมาณ2 ทุ่มเศษ เมื่อไปถึงได้ไปตามหาพ่อพราหมณ์เจ้าพิธีที่บ้านงานศพในหมู่บ้าน เมื่อพบกันแล้วพ่อพราหมณ์ได้กล่าวว่ากำลังรออยู่ตรงนี้ ผู้เล่าได้ตั้งข้อสังเกตว่าพ่อพราหมณ์รู้ได้อย่างไรว่านายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจะมาทำอะไรและรู้ได้อย่างไร อีกอย่างในสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่แพร่หลาย หลังจากทำพิธีแต่งขัน5ขัน8และแต่งกระทงบายสี9ชั้นแล้ว นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักและพ่อพราหมณ์ได้ร่วมเดินทางโดยรถยนต์ไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้ง เพื่อผูกแขนรับขวัญคุณครูพิรดาชัยรัก และเมื่อไปถึงก็พบว่าคุณครูพิรดาชัยรักกลับเป็นปกติ นอนพักอยู่บนเตียงคนไข้อย่างน่าอัศจรรย์ ขณะที่พ่อพราหมณ์กำลังจะผูกแขนรับขวัญนั้นก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น คือ ไฟฟ้าในห้องเกิดดับลงและดับเฉพาะในห้องของคุณครูพิรดาเท่านั้น หลังจากผูกแขนรับขวัญเสร็จแล้ว ไฟฟ้าก็กลับสว่างตามปกติ จากนั้นนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักได้ถามภรรยาว่าไปไหนมา ทำไมไม่กลับไม่ห่วงคนทางบ้านหรือ ก็ได้รับคำตอบว่า พ่อในอดีตชาตินำตัวไปกักขังไว้ไม่ยอมให้กลับลงมา นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจึงถามต่อว่าแล้วทำไมจึงกลับลงมาได้ ได้รับคำตอบว่าปู่คำคณิงไปต่อรองร้องขอ จึงได้รับการปล่อยตัวให้กลับลงมาได้ ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ตรงกันกับที่รับทราบจากร่างทรงอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมขอรับรองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง บุคคลที่เกี่ยวข้องมีตัวตนอยู่จริง ขณะที่ผมเล่าเรื่องนี้คือปีพุทธศักราช 2566 นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักและคุณครูพิรดาชัยรัก ที่ผมกล่าวถึงก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ เรื่องทั้งหมดที่ผมเล่าให้ท่านฟัง แม้ผมจะไม่อาจยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่ผมกล้ายืนยันว่า ผมได้รับฟังมาจากปากของนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจริง ทั้งยังได้รับคำรับรองจากคุณครูพิรดาชัยรักอีกด้วย สำหรับผมผู้เล่าแล้ว เชื่อว่านี่คือเรื่องจริงครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เมื่อรับฟังมาจนจบแล้ว มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ และจากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด ผมมีข้อสังเกตที่สำคัญ 3 ประการดังนี้ครับ ประการแรก ผมเห็นว่า โลกทิพย์หรือเทวดาเบื้องบนมีเจตนานำดวงจิตวิญญาณของคุณครูพิรดาชัยรักไปกักขังไว้ เพื่อบีบบังคับให้นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักเกิดความเชื่อเรื่องโลกทิพย์ เรื่องของเทพเทวดา หรือเรื่องของจิตวิญญาณ ว่ามีอยู่จริง ประการที่ 2 โลกทิพย์หรือเทวดาชั้นบน มีเจตนาให้นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักเชื่อเรื่อง บาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ว่า มีอยู่จริง ประการที่ 3 โลกทิพย์หรือเทวดาชั้นบน ต้องการที่จะมอบหมายงานชิ้นสำคัญให้ท่านนายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักทำด้วยมีหน้าที่ต้องทำและก่อนที่จะทำงานดังกล่าวได้ นายดาบตำรวจสุรศักดิ์ชัยรักจะต้องมีความเชื่อในเรื่องดังกล่าวแล้วอย่างสนิทใจ จึงจะสำเร็จผล เพราะงานที่ทำนั้น ต้องอาศัยความเชื่อในความมีอยู่จริงของโลกที่เป็นสำคัญ ท่านผู้ฟังที่เคารพโดยส่วนตัวผมเองมีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์โดยไม่สงสัย แต่สำหรับเรื่องของการทรงเจ้าเข้าผี หรือการผ่านร่างของดวงจิตธรรมญาณหรือจิตวิญญาณ เพื่อสื่อสารกับเหล่ามนุษย์นั้น แม้ว่าจะเคยพบเห็นมาบ้างแต่ก็ไม่เคยเชื่อ แต่จากข้อสังเกตทั้ง 3 ประการดังกล่าวแล้ว ประกอบกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้เห็นได้ทราบมา กลับทำให้ผมเชื่ออย่างสนิทใจสิ่งที่ผมได้รับรู้รับทราบมา ที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือ การที่เทวดาชั้นสูงมาอาศัยร่างที่เหมาะสมในการอบรมบ่มเพาะ พัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจของคนคนหนึ่งให้สำเร็จธรรม เพื่อรับมอบภารกิจอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในอนาคต โดยมีพยานบุคคลที่เชื่อถือได้ ให้การยืนยัน จึงอยากจะนำสิ่งที่ผมได้รับรู้รับทราบนั้น มาเล่าสู่ทุกท่าน ได้รับฟัง ในครั้งต่อไปโดยจะขอให้ชื่อเรื่อง ในการนำเสนอว่า เทพเทวดาชั้นสูง อวตารลงมา สร้างเอกบุรุษ เพื่อสืบทอดพุทธศาสนา และนำพาเข้าสู่ยุค